อากับจ๋าวันนี้มาร่วมเนสกับเนส
เนสกาแฟเดย์ครับผม
เนสกาแฟเดย์
ครับผมก็จริงๆเนสกาแฟเดย์ก็จะเป็นวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับผมแต่ว่าวันนี้มีความพิเศษนิดนึงซึ่งมาจัดในวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบแปด
วันที่แปด
อย่าเพิ่งช็อตกันสิ
นั่นแหละครับผมก็วันนี้ก็จะมีแบบพี่ๆพรีเซนเตอร์ท่านอื่นนะครับผมมาร่วมงานนี้ด้วยก็มีทั้งพี่แบร์พี่แบร์ณเดชน์นะครับผมแล้วก็มีพี่ต่อธนภพ
ครับ
พี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็พี่แจมด้วยครับผมก็คือเรียกได้ว่ามามากมายหลายชีวิตเลยครับวันนี้
เออ ความยั่งยืนในรูปแบบของการคือ
อ่าครับผมก็ ถ้าความยั่งยืนในความหมายของผมนะครับผมรู้สึกว่ามันหมายถึงการรักษาครับผมเพราะผมรู้สึกว่าการที่เราอยากจะทำให้สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยมีความยั่งยืนและอยู่กับเราไปนานๆเนี่ยถ้าเกิดเรามีแล้วแต่ถ้าเกิดเราไม่รักษาเนี่ยสุดท้ายสิ่งนั้นก็จะหายไปหรือว่าหมดไปจากเราอยู่ดีเพราะฉะนั้นการที่เราอยากจะให้อะไรสักอย่างยั่งยืนเนี่ยเราต้องช่วยรักษานะครับ
อืมอ่ะโอเค ถามถึงเรื่องที่จะได้ไปร่วมงาน เอ็ม ที วี Japan
อ่าครับผม
ยังไงคะ
ก็วันที่เท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ป่ะพฤศจิ
พฤศจิกาพฤศจิกา
อ่ะพฤศจิพฤศจิครับผมช่วงประมาณปลายเดือนครับผมก็เดี๋ยวจะมีไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับผมไปร่วมงาน เอ็ม ที วี นะครับก็ไม่ได้ไปคนเดียว
อ่า
อ่า
ไปกับ
ไปกับเพื่อน
ไปกับเพื่อนผมเองครับผมเฮ้ยเรียกต้องต้องเป็นบอสแล้วป่ะครับ
อ้าวเหรอ
ต้องเป็นบอสแล้วเป็นบอสไบรท์นะครับผมบอสไบรท์วชิรวิทย์ก็จะไปที่ญี่ปุ่นไปร่วมงาน เอ็ม ที วี กับผมด้วยครับผม
จะมีอะไร
คุณกัฟจะมีโชว์ด้วยไหมคะบนเวทีอะไรอย่าง
เรื่องโชว์อันนี้เดี๋ยวรอติดตามดีกว่าครับผมรอติดตามกันดีกว่าว่าวันนั้นจะได้โชว์หรือเปล่าแต่คิดว่ามั้งครับไม่รู้เหมือนกัน
อ่าแล้วเตรียมตัวหรือเปล่าแล้วเตรียม
รอดูรอดู
เตรียมตัวรอหรือ
ตัวหรือเปล่า
เตรียมตัวไว้ก่อนแล้วกันครับผมถ้า
ยัง
อืม
ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเราจะได้พร้อมตลอดครับ
ค่อนข้างเป็นงานใหญ่เลยตื่นเต้นแค่ไหน
โอ้ตื่นเต้นมากครับผมเพราะว่า เรียกได้ว่าศิลปินที่เป็นแบบเบอร์ต้นๆไม่ไม่ใช่ของประเทศเรียกได้ว่าของของโลกของทวีปเลยแล้วกันครับผมอย่างชาอึนอูก็ไปอย่างไบร์ทก็ไปอย่างเงี้ยครับผมผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติเป็นเกียรติมากๆที่เรามีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ครับ
โอ้ทุกคนรอรอดูลุควันที่กลับไปร่วมงานเลย
โอเครอดูได้เลยครับผม
มันจะแบบ
รอดูทางดู
รอดูเออ
ผมผมก็รอดูลุคตัวเองเหมือนกันครับอยากเห็นเหมือนกันครับ
เราจะไปลุคไหนก่อนครับ
ไม่รู้ครับ ตามใจช่างครับผม ลุคตามใจช่างครับ
ตอนตอนที่เปลี่ยนประกาศมาแฟนๆที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างได้เช็ค
ต้อง
โอ้ตื่นเต้นดูพี่ๆแฟนคลับเขาแบบเห็นทวิตกันในทวิตก็คือแบบเหมือนตื่นเต้นเพราะว่าการที่แบบผมกับไบร์ทเนี่ยครับผมจะมีโอกาสได้แบบไปร่วมงานเดียวกันหรือว่าได้มาทำอะไรกิจกรรมร่วมกันเนี่ยมันค่อนข้างยากครับผมแล้วค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นได้ยากแล้วแบบเรียกได้ว่าในรอบ
feedback
กี่ปีเลยครับหลายปีมากๆที่แบบจะมีโอกาสอย่างนี้สักครั้งหนึ่งและซึ่งเป็นงาน เอ็ม ที วี ด้วยซึ่งเป็นงานใหญ่ของทางญี่ปุ่นด้วยพี่ๆแฟนคลับทางนู้นเขาเลยแบบค่อนข้างจะตื่นเต้นกัน
ได้คุยกับไบร์ทยังไงบ้างงานนี้
ก็คุยคุยเยอะครับผมแต่ว่ายังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้ครับผม
อ๋อมีอ๋อแสดงมีเตรียมกันเหรอ
มีนัดนัดทำอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้บอกไม่ได้ครับผม
อันนี้นัดในงานหรือนัดนอกงาน
ก็ทั้งคู่ครับ
อ๋อ เออแต่เราดูมีพิรุษนะ
เออ
ก็นั่นแหละครับมั้งครับมีมีแล้วครับ
อ่ะรู้สึกไงบ้างเออได้ทำงานกับเพื่อนอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ดีนะครับผมเพราะว่าเราเราด้วยความที่แบบมันเป็นเพื่อนกันมานานด้วยแหละครับผมเวลาแบบเราทำกิจกรรมหรือว่าได้ไป
เออ
hang out หรือว่าได้ไปทำอะไรด้วยกันเงี้ยมันก็รู้สึกว่า เออ มันก็ไอ้ไบร์ทคนเดิมอะมันก็แบบเออมันก็เพื่อนกันแบบปกติทุกอย่างครับผมก็
เออ
happy มาก
แล้วเพื่อนเพื่อนช่วยทำเพลงด้วยหรือยัง
ๆอะไรครับ
เพื่อนช่วยทำเพลงหรือยัง
เพื่อนเพื่อนชวนไหม
ค่ายหรือยังคะ
ไม่รู้ครับ
อ่า
<laughs> เนี่ยเรามีพิรุธตรงเนี้ย
เราไม่มีรุน
ยังครับยัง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 
เออ เออ
จริงๆพอพอน้องออกมา เพื่อนออกมาทำทำเป็นพอเองเงี้ยการร่วมงานมันจะง่ายขึ้นไหมในอนาคต
ใช่ใช่ก็คิดว่าน่าจะง่ายขึ้นนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่ผมกับมันก็ค่อนข้างจะหลังไมค์กันบ่อยครับผมมันเลยแบบค่อนข้างจะติดต่ออะไรค่อนข้างง่าย น่าจะคุยง่ายขึ้นวันหลังมีมีอะไรที่แบบ เหมือนกับว่าอยากจะ คุยอะไรกันอย่างเงี้ยเราก็สามารถติดต่อมาโดยตรงได้เลย โดยที่แบบอาจจะไม่ต้องผ่านค่ายเท่าไหร่
จะได้เห็นไหมสักนักสักหนึ่งงานกับไป
ไม่รู้ครับ
ครับ
ไม่รู้
อืม
ไม่รู้เลยครับ
แฟนๆอยากเห็นไง
อยากเห็นก็รอดูนะครับว่าจะมีหรือเปล่าครับผม
อ่ะแล้วก๊อฟอยากเห็นไหม
ก็ดีนะครับก็ดีนะครับ
เออ
ถ้ามีถ้ามีก็ดีมากเลยครับ
เอาแล้วเวลา part เพื่อนแบบ part เพื่อนแล้วก็ part ทำงานเขาดูแต่งทำเขาต่าง
โอ้ยเอาเอาจริงๆมันเป็นคนที่จริงจังกับชีวิต
รักเพื่อนมาก
กับกับชีวิตอยู่แล้วครับผมคือมันเวลามันจะทำอะไรต่างๆก็จะไปแบบสุดโต่งของมันเลยอะไรครับผมเราก็ได้แค่แบบสนับสนุน
ยืนตบมือ
คอยอ่ายืนตบมือให้เพื่อนครับผมเห็นเพื่อนประสบความสำเร็จก็ยินดีครับ
เขามีมาปรึก เขามาปรึกษาอะไรเราบ้างไหมกับการที่เขาไปเปิดบริษัทอะไร
อุ้ยผมว่าน่าจะต้องเป็นผมนะครับที่ต้องไปปรึกษามากกว่า เพราะว่ามันเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความรู้ คือเอาง่ายมันเป็นเด็กเรียนเก่งครับมันเป็นเด็กเรียนเก่งอยู่แล้วครับผมหัวหัวอะไรต่างๆ
อ่า
มันก็ค่อนข้างจะดีมากๆอยู่แล้วครับผม
อ่าอย่างล่าสุดก็ไปแสดงความยินดีมาด้วยเนาะ
ใช่ครับผมก็เปิดค่ายไปวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกที่ผ่านมานี่ครับผมก็นั่นแหละครับไปไปยินดีกับเพื่อนครับ
อวยพรเพื่อนยังไงไปบ้างคะ
ก็บอกว่าประมาณว่าแบบ พูดได้ครับพูด
เออ
พูดได้
พูดได้ว่าแบบ อันไหนที่ไม่
อ้าวคร่าวๆคร่าวๆก็ประมาณ
อันไหนที่ไม่ได้
เออ
ว่าแบบ
ก็ดูเอา
ก็ประมาณว่าแบบเออ support support เสมออะไรอย่างงี้มีอะไรมีอะไรกูช่วยก็บอกได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมมี fan meeting
มีที่ไทยบ้างไหมครับ
ที่ไทยที่ไทย สัก โอกาสสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันตอนนี้
อ้าว เฮ้ยเพิ่มขึ้นมาใช่ไหม
มันมันก็มีมีโปรเจกต์อะไรในหัวแบบขึ้นมาเรื่อยๆแหละครับผมก็อยากให้เราติดตามกันก่อนครับ
ปีนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมครับแสดงว่าถ้าถ้าสี่สิบเปอร์เซ็นต์เองอ่ะมันเหลือไม่กี่เดือนแล้วอ่ะ
ไม่รู้ครับ ถึงถึงตอนนั้นจริงๆอาจจะร้อยก็ได้ครับผมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ย
ก็ก็ต้องรู้สิว่าปีนี้จะมีไหม
ใช่ครับ รอรอลุ้นกันก่อนนะครับผมแต่ว่า fan meet ของเอ่อทางอินโดก็จะมีไปเดือนหน้าครับผมไปที่จาการ์ตานะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็ พูดได้ไหมครับ
ได้
ที่ที่ไป โอเค ก็จะมี ญี่ปุ่นเดือนพฤศจิแล้วก็อาจจะมีญี่ปุ่นตอนปลายปีอีกทีหนึ่งด้วยครับผม
ไปซ้ำเลย
ใช่ครับ
เป็นหนุ่มญี่ปุ่นเลยนะแถวเนี้ย
ใช่ครับผม
ญี่ปุ่นเลยนะเราอ่ะ
เป็นบ้านหลังที่สองมาแล้วครับตอนนี้
มีละออจันทร์ด้วยปีหน้า
อ่าใช่ต้น
เดี๋ยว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 ไปเปิดช่องเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ไม่เปิดช่องไม่ไม่ไม่เปิดช่องเดี๋ยวไม่มีอะไรถาม
ต้นปีช่วงมกราครับผมก็จะมีลอจันทร์นะครับผมเป็นซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมนะครับ ก็ถ่ายทำไปเสร็จเสร็จไปนานแล้วแหละครับผมตอนนี้ก็ตัดต่อกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวกำลังจะเปิดตัวละครแล้วก็เดี๋ยวจะได้รับชมช่วงมกราแล้วครับ
เอ
ตาอักเสบเหรอเป็นไรอ่ะ
อ่ะครับค่ะ
นะครับ
ตาอักเสบเหรอ
ตามเส